พี่น้องครับ นางหงส์คนที่ 6 ที่พี่น้องกำลังรับชมในขณะนี้นะครับ มโนราห์สุรเชษฐ์ หนูวงศ์นะครับ
มาแล้ว
ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของคุณอาประกิจไชยาวาทะศิลป์นะครับ
กันนะครับผม ต่อไปพี่น้องตัวที่ 5 นะครับ คือคุณพี่มโนราห์เจตนะครับ
อย่าแต่งกู
มโนราห์พรานตุ๊กติ๊กนะครับ พระตาล
ตุ๊กติ๊กเหรอ
พรานตาล
พอเจนนี่ตลอด
พอเจนตลอดเลย ทะเลพี่ตาลเจ็บ ว่าจะเจ็บที่บ้านเรา
วันนี้เคยก่อนเลย
นี่ก็คือว่าบ้านอยู่นาโยงกันเลยนะน้องนะ ไม่เป็นไร
คนที่ 5
ร้อนแล้ว ร้อนแล้ว ร้อนไปแล้ว ร้อนไปแล้ว เอ้ย เอา มันเปลือปลา
คลิงแล้วพี่น้องครับ พวกเราคลิงแล้ว
ยัว ยัว ยัวปลา และเอ้ปลาไปที่กล้องเน็ตเลยเหรอนั้น เอา ตรงที่พวกเราที่หมดแล้ว จะจำได้หรือไม่
เอา ได้แล้วที่มาแล้ว
อ้าว
แม่โกงเลิกกันแล้ว แม่โกงไอ้นี่ปลาเด้อ ลูกอีนี่ที่บอกไว้ ได้เย็บเจ็ดเข็มเลยเปล่
นะ โอ้ย รีบเลย
คนต่อคือนายปลาเด็ดชัยเชื้อคุณ
ว้าว สงสาร อ๋อ ใช้วิธีไหนนี่
คนก็คือเปียกจ้า กลองว่าได้เสื้อกันฝน ถ้าไม่ใส่เรียบร้อยจริงๆ เปียก
อ๋อ ลืม ลืม ลืม
มาปลานี่แล้วปลา ปลาเด้อ รถเข้ามาข้างในแล้ว รถมาข้างในแล้ว
นายพรานมาแล้วแบบกางเกงลุย
ขอเสียงปรบมือให้องค์ตัวที่ออกทีครับ ต่อไปจะเป็นตัวที่ทองน้อง